เอาละจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เฮ้ยทุกคนคลิปที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห เกิดคำถามแล้วก็คำตอบด้วยนะคะ จะบอกว่าคำตอบที่ทุกคนเนี่ยได้พิมพ์ตอบปอนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย เออบางคนเนี่ยก็บอกว่าไอ้บ้านหลังที่พี่เนี่ยสงสัยเนี่ยมันคือบ้านของเด็กนักเรียนนะคะที่อยู่ในโรงเรียนซากุระนะคะ เฮ้ยจริงเหรอแล้วเด็กคนนั้นนะคะก็มีชื่อว่า อาร์ โอ อี ด้วยนะคะ ทำไมปอไม่เคยรู้เรื่องเลยอะแก แล้วทำไมน้องๆถึงรู้กันล่ะทุกคน <laughs> สรุปแล้วคือปอเองนี่แหละที่แบบว่าไม่รู้เรื่องเองนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะเขาบอกว่าอย่าลืมมาทำคลิปเฉลยด้วยนะคะ มีคนกดไลค์นะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะไปตามติดชีวิตของ อาร์ โอ อี กันนะคะ แต่แต่แต่อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องตามหา อาร์ โอ อี ให้เจอก่อนนะคะทุกคน ซึ่งในคอมเมนต์นะคะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเธอคนนี้นะคะจะมีผมสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็อยู่ที่ห้อง หนึ่งทับสี่ หรือเปล่าอะถ้าปอจำไม่ผิดนะครับ เอาจริงๆนะ ชื่อ อาร์ โอ อี เนี่ยเหมือนกับชื่อของสภานักเรียนนะคะ ที่อยู่ในเกมยันเดเระเลยนะ ชื่อก็เหมือนกันสีผมก็เหมือนกันด้วยนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนนะคะ คือคนคนเดียวกันหรือเปล่า เอ๊ะไม่น่าใช่นะคะทุกคน เออเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กันคนละเกมเลยนะคะ ไปจ้าไปตามหา อาร์ โอ อี กันนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นคนนี้วะ นี่ไง ทุกคนคือนางเนี่ยนอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็นางเนี่ยมีชื่อนะคะอยู่บนหัวว่า อาร์ โอ อี ด้วยนะคะ โอ้โหเดี๋ยวนะ นี่ อาร์ โอ อี จ๋า ดูนางทำสิคะ คือนางเนี่ยฟุบนะคะ นอนบนโต๊ะค่ะ แล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ทุกคน ในขณะนะคะที่ตัวเราเนี่ยโอ้โห ดูเป็นเด็กตั้งใจเรียนนะคะ โอ้ดูสิเมื่อกี้คือนางนอนบนโต๊ะใช่ปะ แต่ตอนนี้นะคะ นางก็ถือมือถือเด็กขึ้นมาเล่นแล้วนะคะ นี่ เอาอีเธอช่วยเป็นเด็กเรียนสักวันได้ไหมเนี่ยเฮ้อฉันอุตส่าห์พาเธอเนี่ยมาออกคลิปนะยะหล่อนแม่ไม่เก็บทรงเลยนะก็คือเราเนี่ยจะต้องรอให้นางนะคะ เลิกเรียนก่อนนะจ๊ะ คือในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าพี่ปอไม่เชื่อนะ รอดูตอนหลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็ตามนางไปนะว่าเฮ้ยแบบนางจะไปไหน แล้วก็บ้านของนางเนี่ยอยู่ไหนนะคะ เอาจริงๆนะทุกคนนักเรียนที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยปอเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละคนนะคะอยู่ที่ไหนบ้างนะ เออเมื่อไหร่คุณครูจะเข้าสอนเนี่ย เฮ้ยนั่นไงคือว่าคุณครูเนี่ยยืนสอนอยู่นะคะแต่ว่ามันก็มีนักเรียนบางคนนะคะที่ไม่ตั้งใจเรียนนะคะดูสิสามสาวที่อยู่ตรงนี้นะคะต่างก็คือก้มหน้าเล่นมือถือนะคะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะคะเดี๋ยวปอจะมาปรับเวลานะคะให้เป็นตอนบ่ายสามก็แล้วกันนะคะคือตอนนี้ใจร้อนค่ะอยากเห็นบ้านของ Aoi แล้วนะคะเร่งเวลาเลยค่ะปึกปึกปึกเฮ้ยเอ้าแล้วนางหายไปไหนอะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้าคือพอปอเนี่ยปรับเวลานะคะแล้วนางก็หายไปเลยอะค่ะทุกคนแต่ว่ากระเป๋าของพวกเขาเนี่ยก็คือยังอยู่ในห้องเรียนนะคะแปลว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องตามหาเพื่อนๆก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยเพื่อนๆอยู่ไหนอะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้กลุ่มเนี่ยมันไม่ใช่เด็กห้องเราค่ะมันเป็นเด็กห้องอื่นนะคะนี่ขอทางหน่อยเพื่อนเออห้องคอมก็ไม่มีนะคะ Aoi เธออยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่เธอเรากลับบ้านด้วยคนสิวันนี้นะฉันน่ะขอไปเล่นบ้านเธอได้ปะล่ะแหมคือตอนนี้นะฉันน่ะก็เหงาเหลือเกินน่ะกลับบ้านไปอ่ะก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยนะเอาอีนี่เราสองคนน่ะมาเป็นเพื่อนกันไหมอ่ะเพื่อนนางเดินมาทางนี้นะคะทุกคนทำไมนางถึงเดินมาทางนี้วะหรือว่าพวกเขากำลังจะไปเรียนต่อหรอไม่น่านะเพราะว่ามันเลิกเรียนแล้วนะคะแล้วก็นางเนี่ยสะพายกระเป๋าด้วยนะคะอุ้ยทุกคนปอเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าพอหลังเลิกเรียนเนี่ยก็จะมีมานะคะให้เราขี่ด้วยอ่ะอันนี้มันมีมานานหรือยังอ่ะหรือว่าฉันเพิ่งรู้เหรออุ้ยเอาดีเฮ้ยเพื่อนเราขี่ม้าเอ็ง เอ็งจะขี่ม้าไปไหนวะฮะเฮ้ยว่าแต่ตอนนี้ต้องรีบตามนางนี่ไปนะคะอ๋อคือนางมาวิ่งเหรอเฮ้ยแล้วคอเฮ้ยคอเป็นไรอะทุกคนดูนี่ดิ คือคอของนางเนี่ยมันแปลกไปอะเฮ้ยทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรูปร่างของนางเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมล่ะคะทุกคนเอาแล้วอยู่ดีๆก็เจอเรื่องหลอนนะคะหลุดค่ะ มันหลุดจากคอนะคะทุกคนเดี๋ยวปอจะมาทำการนะคะโบกมือ bye bye นะคะแล้วก็จะมาดูว่านางจะกลับบ้านหรือเปล่านะคะ bye bye นะเพื่อนเจอกันเฮ้ยนั่นไงนางกำลังไปแล้วตอนนี้แหละเอ้า เวเนล นางหายไปไหนอะ เอาเดี๋ยวมีคนบอกว่าเอาอีเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ใช่หรอแต่ว่าทำไมปอถึงไม่เจอนางเลยล่ะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนางเนี่ยก็คือหายตัวไปเลยค่ะทุกคน <gasps> น่ากลัวมากเลยค่ะ ฮัลโหลปอตามหานางไม่เจอแล้วว่า ตอนนี้คือเหลือแค่เท่าที่เห็นนะคะนี่นี่นี่บ้านของเธออ่ะอยู่ตรงไหนหรอเราขอไปบ้านเธอได้ป่ะเพื่อนเดี๋ยวปอจะมาดูคนอื่นแทนก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเอาใหม่ค่ะทุกคนวันนี้คือเราพลาดอ่ะเออคือนางหายตัวไปเลยเด้อทุกคนใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครอ่ะ เฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้อ่ะเฮ้ยผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือผมสีน้ำเงินน่ะอ๋อเหรอนะ คนนี้นะคะอยู่หลังนี้ค่ะแล้วก็หายตัวไปเลยนะคะส่วนผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือเขาเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้นะคะบ้านของเธออยู่หลังไหนหรอทำไมเธอถึงแบบว่ายืนน่ากลัวขนาดนี้ล่ะจ๊ะ
A few moments later.
และตอนนี้นะคะปอก็เร่งเวลานะคะมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะคือวันแรกเนี่ยเราอะตามนางไปไม่ทันใช่ปะเพราะว่านางเนี่ยหายตัวไปเลยนะคะนี่ทำไมเมื่อวานนี้เนี่ยแกกลับบ้านไม่รอเราเลยล่ะเพื่อนโอ้โหเราอุตส่าห์จะขอไปบ้านแกด้วยอ่ะโอ้ทำไมล่ะคะอ่ะเดี๋ยวปอจะมาเร่งเวลาไปเลยก็แล้วกันนะคะขอเป็นสักบ่ายสามแล้วกันนะคะแล้วก็เอ้ยไปไหนแล้วล่ะ เอาเอาเพื่อนหายเพื่อนหายหมดเลยค่ะทุกคนหรือว่าพวกเขาจะอยู่ข้างนอกเหรอเอ้ยนั่นไงเจอแล้วทุกคนนี่เพื่อนรอก่อนสิเอาอีกเดี๋ยวเราจะบินนะคะไปที่บ้านเนาะคือปอเนี่ยไม่มั่นใจว่าไอ้บ้านที่ทุกคนหมายถึงเนี่ยมันคือบ้านหลังที่หนึ่งหรือว่าหลังที่สองนะคะที่อยู่ในคลิปเนาะงั้นเดี๋ยวปอจะมาเริ่มที่บ้านหลังนี้เลยก็แล้วกันนะคะตอนนี้แหละค่ะเราจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าเอาอีเนี่ยอยู่หลังนี้หรือเปล่านะคะก็คือวิธีการนะคะเดี๋ยวปอจะมาโบกมือ bye bye นางค่ะ bye bye เพื่อนเจอกันนะ เฮ้ย เฮ้ยจริงๆด้วยทุกคนสวัสดีเพื่อนอ้าวเอาอี เฮ้ย เมื่อกี้ฉันยังเห็นเธอเนี่ยเข้ามาในบ้านอยู่เลยนะ แล้วตอนนี้เธอไปอยู่ไหนแล้วล่ะจ๊ะเอาอีห้องน้ำก็ไม่มีนะคะทุกคนโอเคค่ะรู้สึกว่าเราเนี่ยได้คำตอบแล้วนะคะก็คือไอ้บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของ อาร์ โอ อี จริงๆด้วยอะแต่ว่านางเนี่ยหายนะคะเข้ามาในบ้านเลยอะแล้วพอเราเข้ามาในบ้านนะคะก็กลับไม่เจอนางค่ะสรุปแล้วคือนางเนี่ยเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยแอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนแต่ว่าแต่ว่าบ้านหลังนี้นะคะก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะว่าเป็นของใครนะคะแล้วก็ใครเนี่ยที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะนี่นี่นี่ทำไมกระโปรงของเธอเนี่ยถึงเป็นอย่างนั้นล่ะจ๊ะเพื่อนโอ้โห เห็นกกนหมดเลยนะอ่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะปอก็ได้มาทำคลิปนะคะเฉลยเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แล้วนะคะว่าใครเนี่ยเป็นผู้อาศัยนะคะก็คือ Aoi คนนี้นี่เองนะคะแม่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะบ้านของเธอเนี่ยนะหรูเหมือนกันนะเนี่ยเนาะเป็นบ้านที่แบบว่าคล้ายๆกับของเราเลยนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะคะยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน